สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลวันนี้ขายมีกล้ามค่ะเดี๋ยวน้ำตาลมาชมนะคะคันนี้บอกเลยว่า Raptor ของเราค่ะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลนั่นเองค่ะนะคะสำหรับคันนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษสีเทาแบบนี้ค่ะ เพิ่มราคารถอีก หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งหล่อสุดๆ และก็ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ ใส่ชุดปั๊มเบรกด้วยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยค่ะเดี๋ยวน้ำตาลพามาชมกันทีละจุดเนาะน้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้คันนี้บ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเฮ้ยกระจังหน้าเดิมค่ะ ที่มาจากโรงงานแบบนี้ค่ะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวอักษรฟอร์ดนะคะ มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นไฟอัจฉริยะของเราอยู่แล้วนะคะ ไฟ Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ มาพร้อม Daylight ที่มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีสกู๊ปแบบเล็กๆของรุ่น Raptor นะคะ รุ่นนี้มาจากโรงงานเลยนะคะพี่ๆ แล้วก็คันนี้นะคะที่เราเห็นแบบเงาๆแบบนี้ฉ่ำๆแบบนี้นะคะ น้ำตาล wrap ใสรอบคันบอกเลยว่าเกรดพรีเมียมเลยนะคะพี่ๆ ข้อดีของงาน wrap ใสนะคะคือ อะไรบ้างนะคะ ป้องกันหินกระเด็นใส่รถเรานั่นเองค่ะ แล้วก็รักษาสีรถของเรานั่นเองค่ะพี่ๆ เรียกง่ายๆว่า ดูแลรถได้ง่ายขึ้นนะคะพี่ๆ มาด้านหน้าก็กันชนหน้าเดิมนะคะ เป็นแบบนี้สีนี้เลยค่ะที่มาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้เราปิดไว้ครอบไว้นะคะ เป็นที่ห่วงลากนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนนี้สามารถไขออกมาได้นะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ กล่องเรดาร์นะคะทำงานคู่กับเซ็นเซอร์หน้ากระจกรถนะคะ ในเรื่องของอาระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go นั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์หน้า หก หลัง หก จุดนะคะ มีระบบถอยจอด เทียบข้างนะคะ ออกจากซองนะคะ ให้ด้วยบอกเลยว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆนะคะ ซุ้มล้อค่ะ เป็นซุ้มล้อที่มาจากมากับโรงงานอยู่แล้วมันของ Raptor แบบนี้นะคะ ทรงเขาจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ รวมถึงแก้มข้างของเขาเนี่ยจะโป่งออกมาด้านข้าง ไม่เหมือนบอดี้รถ Ranger ทั่วไปนะคะ เห็นไหมมันโป่งออกมาทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มหน้าแก้มหลังนั่นเองค่ะ ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ชุดช่วงล่างนั่นเอง มาน้ำตาลพามาชมค่ะ นี่เลยค่ะ ปกติเนี่ยยางของเราเนี่ยเป็นยาง บี เอฟ อยู่แล้วเนาะขอบ สิบเจ็ด นะคะพี่ๆแต่ว่าคันเนี้ย คือเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนเป็นยาง บี เอฟ เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าหน้ายางเขาจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ บี เอฟ เหมือนเดิม แต่ว่าได้ความออฟโรดเข้าไปนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่ค่ะใส่แม็กด้วย เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ แม็กลายออดอิทของเราเลยเวกสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ได้ในเรื่องอะไรนะคะ น้ำหนักเบาเนาะ น้ำหนักเบาปุ๊บช่วยอะไร เรื่องประหยัดน้ำมันค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็หล่อแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนชุดเบรกใหม่ค่ะนะคะ เป็นตัวเบรกของอ่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด Z นั่นเองเนาะ จานเบรกด้านหน้าเนี่ยจะมีขนาด สี่ร้อยสิบ มิลค่ะ จานหลัง สี่ร้อย มิลนั่นเองค่ะ แล้วก็เลือกเป็นอัพตัวนี้นะคะ สีดำเนาะ แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์ปั๊มเบรกตัวนี้ค่ะ สีเหลืองแบบนี้หุยเหลืองสวยมากค่ะพี่ๆ ซึ่งสีคาลิปเปอร์หรืออาตัวคาลิปเปอร์ตัวนี้เนาะพี่ๆสามารถสั่งทำสีได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นงาน custom ค่ะ เลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเทา สีดำ สีเขียว สีฟ้า จัดให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วแล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนเนาะเออ เบรกมันก็ดีอยู่แล้วที่มาจากโรงงานนะคะ เพื่อเพื่ออะไรอ่ะจานเบรกที่ใหญ่ขึ้นนะคะซ้อนร่องแบบนี้นะคะ ใช้ให้เราขับความเร็วที่สูงขึ้น แล้วก็เบรกที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์ค่ะ เบรกสั้นลงนั่นเองค่ะพี่ๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยของคนในครอบครัวเราได้ด้วย เพราะว่าเราเบรกเอาอยู่ทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ แล้วก็ ความสูงเนี่ยเราไม่ได้ยกนะสำหรับคันนี้ใช้ความสูงเดิมที่มาจากโรงงานเลยค่ะ ปีกนกเนี่ยเป็นปีกนกอลูมิเนียมแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ปีกนกใหญ่ๆแบบนี้ที่มีเฉพาะในรุ่น Raptor เท่านั้นค่ะ แล้วก็รุ่น Raptor เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะ ตัวโช้คนะคะเป็นโช้ค Fox นะคะ บอกเลยว่า Fox ที่ไม่ธรรมดาค่ะ ปรับความนุ่มความหนุบของเขาเองเลยค่ะ เอาอยู่ทุกสถานการณ์เลยค่ะพี่ๆแล้วก็มีในรุ่นเดียวเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าช่วงล่างแทบจะไม่ต้องแตะอะไรเลยนะคะ ดีอยู่แล้วค่ะ ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีมาให้แล้วรอบคันนะคะ บันไดข้างค่ะ รุ่น Raptor นี่สไตล์ออฟโรดก็ต้องมีร่องๆแบบนี้เนาะเพื่ออะไรขึ้นไปมีหินใช่ไหมคะ ลงข้างล่างหมดเลยค่ะ แล้วก็มีกันลื่นแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะแล้วก็ฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยค่ะ กันสาดข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมภายในนิดหนึ่งสำหรับรุ่น Raptor นะคะ นี่ภายในค่ะ เบาะสามารถปรับได้ถึง สิบ ทิศทางเลยค่ะ แล้วก็มีตัวดันหลังมาให้ด้วย ส่วนเบาะเล่นตะเข็บได้เป็นสีส้มทั้งคัน แล้วเบาะเป็นเบาะแบบ Alcantara ด้วยค่ะ เบาะรถแข่งเบาะรถสปอร์ตค่ะ ใช้ความเร็วสูงหลังติดเบาะแน่นอนนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เขียนคำว่า Raptor สีส้มแบบนี้ค่ะพี่ๆ สามารถตั้งความเร็วล็อกความเร็วนะคะ รักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วย เบรกเองออโต้ด้วยนะคะ เตือนออกนอกเลนให้ด้วย ก็คือออปชันเนี่ยบอกเลยจัดเต็มมากๆ ส่วนหน้าจอ สิบสอง นิ้วค่ะ ดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลย แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะแท่นชาร์จ wireless มีมาให้แล้ว ส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์อาเชียของเรานั่นเองค่ะ เกียร์ e-shifter นะคะ เกียร์ สิบ speed คันนี้นะคะ ให้พลังแรงม้าถึง สองร้อยสิบ เลย แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็นเทอร์โบคู่ค่ะ เป็นระบบ โฟร์ wheel ค่ะ คันนี้เป็น Euro Five ด้วย มีระบบ โฟร์ เอ มาแล้วด้วยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบว่า อ่าไม่แบบใช้ขับสองกับสี่ไม่เป็นเนาะเออใช้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ Raptor ค่ะ สีดำตัดขาวแบบนี้ค่ะ ด้านหลังไฟท้ายเดิม Full แอล อี ดี แบบนี้ที่มาจากโรงงานอะคริลิกก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะกันชนท้ายก็ เดิมๆนะคะ ที่มาจากโรงงานเป็นสีเทาแบบนี้เลย พร้อมห่วงลากใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สอง ห่วงนะ ห่วงลากด้านหน้า สอง ห่วงนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ ท่อของ เอส เค เอส แบบนี้บอกเลยว่าเดินท่อจริงใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เพิ่มแรงม้าให้เราถึง สอง ม้ากันเลยทีเดียวค่ะ ม้านี่เหลือๆอยู่แล้วนะ ติดท่อก็ไปอีก เพิ่มแรงม้าก็ไปอีกนะคะ แล้วก็ได้อารมณ์แบบสปอร์ตสุดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถฟอร์ดนะคะ แต่งหล่อสไตล์แบบคันนี้หรือแต่งชุดเหล็ก Hamer รอบคันยก สาม ยก สี่ ยก ห้า ยก เจ็ด จัดให้ได้หมดค่ะ โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ก็ตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย